สำคัญก็คือเขายังคงมั่นใจว่า popular vote น่าจะเป็นของเขา Country of the Year น่าจะเป็นของเขา <coughs> แล้วก็ National Costume ก็จะเป็นของเขา ผู้ชนะเลิศก็จะต้องเป็นของเขา นะฮะก็เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ความจริงก็คือNational Costume ให้ทางบ้านโหวตเข้ามา 10 แล้วทางกรรมการอีก 10 แล้วเอา 20 มาให้ทางบ้านโหวตเอาเข้ามา 5 กรรมการเอาเข้ามา 5 จนเป็น 10 สุดท้ายแล้วกรรมการเลือกใน 10 เป็นใครก็ได้ ซึ่งตอนนี้น้องเขา ไม่รู้ว่าเขาอ่านกติกา ซึ่งมีอยู่บน Facebook เขาเข้าใจหรือเปล่า ไม่ได้หมายความว่าคนโหวตสูงสุดแล้วจะต้องได้ ถูกไหมฮะ เป็นการโหวตมาข้างหนึ่ง 5 คนสุดท้าย กรรมการ 5 คนสุดท้าย แล้วก็ลบทุกอย่างทิ้ง ให้เหลือแค่ 10 ชุด และเลือกแค่ 3 นี่คือกติกาที่มาตรฐานทำมาทุกปี นะครับ ส่วน Popular Vote เขาเป็นอันดับ 3 confirm เพราะเงินไม่เข้าใครออกใคร มันได้อย่างนี้จริงๆนะครับ
ทำไมเขาคิดว่าตัวเองต้องได้เยอะขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้อยู่แล้ว Country เนี่ย เขาอาจจะเยอะกว่าในจำนวนที่เขาเห็น เพราะว่าแต่มันจะเป็น follower เดิม new follower only เขาไม่เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เพราะเรามีเครื่องติ๊ก automatic นะฮะทันทีที่กดใหม่มันจะเข้า แต่ถ้าไม่กดใหม่ มันจะไม่ follow ใหม่มันจะไม่เข้า ชัดเจน ของเราค่อนข้างชัดเจนและเขาจะอยากเป็นที่หนึ่ง เป็นไปไม่ได้ เพราะคุณภาพไม่ได้
ถ้าเขาขอดูพวกหลักฐานอะไรต่างๆพี่ณวัฒน์
โอ้ จะดูอะไรล่ะครับ
จะกางให้เขาดูไหมคะว่าแบบจะได้เคลียร์ๆไปเลย
มีทุกอย่างอ่านกติกาเอาก็ได้ครับ กติกามันบอกทุกอย่างอยู่แล้วไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะชุดประจำชาติก็บอกกติกา เขาจะชนะชุดประจำชาติได้ไงในเมื่อชุดประจำชาติของเขาบนเวทีคือชุดประจำชาติที่ไม่สมบูรณ์ เพราะชุดประจำชาติมีแค่ม้าตัวเดียว มันเป็นชุดประจำชาติที่สมบูรณ์ได้ยังไง แล้วก็อาการเหมือนผีเข้า นะฮะมันจะเป็นเรื่องปกติได้ยังไง นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำอย่างนั้น และเขาเป็นคนที่มีปัญหามากๆกับมวลชน นะฮะชุดของเขาเนี่ย sorry นะ I speak Thai ชุดของเขาก่อนที่จะขึ้นประกวด นะฮะชุดของเขาก่อนที่จะขึ้นประกวดอีชุดที่เขาแต่งเนี่ย ไม่รู้เขาประวางอีท่าไหนยังไงอ่ะมีน้องนางงามอ่ะเดินผ่านชุด แล้วอาจจะเหมือนข้ามนิดหน่อย ทำให้เขาลงไปชักดิ้นชักงอ เราจะต้องปฐมพยาบาลกันไม่ยอมหายต้องให้นางงามที่เดินผ่าน มากราบชุดด้วยตัวเองใช่ไหม ใช่ไหมแชมป์ ใช่ไหม ใช่ไหมที่เขาต้องให้นางงามโบลิเวียมากราบชุดอ่ะมาขอขมาชุด มีโบลิเวียและอีกประเทศหนึ่งผมจำไม่ได้นี่คือแบบเรื่องบ้าบอหลังเวทีมหาศาล ที่มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่อยากจะพูดมาก นะฮะทุกอย่าง แล้วก็เรื่องที่แบบอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นหนู If you understand มัน not possible to win สำหรับ national costume one is your national costume มันไม่ not complete นะแล้วก็ you look so serious นะฮะ national costume must be elegant, beauty, good personality. What are you angry for? Always angry from the beginning to the end until we cut finish already, you still angry with me. When I take a photo, I cannot post anything because look so much angry. This is not Miss Grand International, okay? So not possible everything that you speak right now, okay? นะ
พี่ณวัฒน์เสียใจ
เดี๋ยวจะ official ให้นะครับ เป็นทางการ ตอนนี้ขออนุญาตยังไม่ตอบไปทางไหน แบบ100%ต้องให้บริษัท แล้วจะออกเป็นจดหมาย แล้วจะใช้ประกาศบนหน้าสื่อสารดีกว่าครับ
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะ เสียใจไหมคะเราอุตส่าห์ให้โอกาสเขาแล้วแต่น้องเลือกที่จะ
อ๋อมันอยู่อ๋อไม่
หักเลย
ผมไม่เสียใจครับ ผมทำหน้าที่ผมตามปกติ เพราะว่าการที่เราได้statement การยืนยันจากบุคคลที่เป็นเจ้าตัวถือว่าเป็นที่สิ้นสุด มันเป็นครรลองที่เราควรทำแต่ว่าบุญบาปความคิดกระบวนการเป็นสิทธิ์ของเขา ที่เขาจะคิดยังไงก็ได้นะครับ แต่เราก็บอกเขาได้ว่าสิ่งที่ถูกต้องเป็นยังไงครับ โอเค
พี่วัดคะอะไร
thank you ใช่ครับก็มีแค่นี้แหละครับ พอแล้ว
อะไร
ยังยังยังเดี๋ยวว่ากันนะครับ สวัสดีครับ
พี่วัดคะพี่วัดอะไรที่ทำให้เขาคิดว่าตัวน้องเองที่บอกว่าน้องอยากจะได้ที่หนึ่งได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎ
อะไรที่ทำให้เขาคิด มันเป็นสิ่งที่ผมก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรที่พาเขามาไกลเพอเจอไปถึงขนาดนี้ ผมแนะนำนะครับ น้องไปตั้งเวทีเองประกวดเอง น้องจะได้ทุกตำแหน่งเองครับ แล้วคนอย่างน้องก็ไม่ควรจะไปทำอะไรอีกแล้ว ที่มีการแข่งขันหรือมีการต่อสู้กับคนอื่น น้องควรอยู่ในโลกนิรมิต โลกจินตนาการนะฮะโลกเสมือนจริงด้วยตัวเองครับ จบ